ดูกันครับว่ามีน้ำค้างไหม นั่นไง น้ำไม่ไปอ่ะ
น้ำ น้ำอยู่ตรงนี้
ใช่
น้ำอยู่ตรงเส้นที่ตก ที่กระดกขึ้น
เป็น เป็นเป็นวุ้นฮะ
อืม
มันขังอ่ะน้ำเย็นขังแล้วเป็นวุ้น
มันก็จะมี เรื่องของ ท่อที่มันต้องใส่สี่หุ่นด้วยนะเนี่ย
อืม
คือระยะไกลก็ควรใช้ท่อใหญ่ไปเลย
ที่เพิ่งเอา
เพราะว่า น้ำมันจะได้ไหลสะดวกเนาะ
เป็นคลินิกด้วย
อืม คือเป็น เป็นแอร์ที่ใช้งาน นานนะคะ ใช้งานเยอะ โอกาสที่น้ำหยดก็จะมีสูงนะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นเมือก เป็นเมือกขังที่น้ำทิ้งเลย
ที่ที่อ่ะ
เคสนี้ก็จะเป็นงาน สองงานนะคะ ก็คือ น่าจะมีพวกที่สาม คือเปลี่ยนท่อน้ำทิ้งนะคะ พันผ้าอินซูที่ท่อแอร์
เก็บเก็บใหม่ทั้งหมดเลย
จัดระดับสายไฟใหม่ แล้วก็ใส่กาลักน้ำ
ใช่
เพราะเรารื้อแล้วก็คือจบไปเลย ม้วนเดียว
เดี๋ยว
ไม่งั้นนะ
เดี๋ยวตันอีก
ใช่ ต้อง ต้องมาทำกันใหม่ ถ้าเราไม่เปลี่ยนท่อน้ำทิ้งนี่มีโอกาสได้กลับมาแก้ใหม่นะคะ
ปั๊มชุดน้ำทิ้ง
วันนี้เราอยู่ที่สุขุมวิทนะคะ เป็นคลินิกนะคะ ก็คือไอตัวนี้ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ มีอาการน้ำหยดที่แอร์ที่เครื่องตลอดมุม มุมซ้ายนี่นะคะ อันนี้ก็คือช่างถอดดู หัวจุกล้างน้ำนะคะ เปิดน้ำทิ้ง ลักษณะของแอร์คือตกซ้ายนะคะ แล้วก็ระยะท่อไกลมากนะคะ มาดูน้ำ น้ำค้างที่รางนะคะ ก็ เยอะอยู่นะคะ พอเปิดใช้งานก็คือมีน้ำหยดตลอดเวลา นี่ก็คือเดี๋ยวเราจะรื้อดู ท่อน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้กาลักน้ำแบบซ่อนนะคะ ชุดน้ำทิ้งออกไปนะคะ เดี๋ยวถอด เอาเบรกเกอร์ลงนะ
อืม
วางก่อนนะ
กูเกิล
นะคะ เป็น ถ้าดูด้วยด้วยระดับน้ำก็ slope อยู่นะคะ เดี๋ยววัดวัดให้ดูว่า
อืม
slope ไหม
ดอกขวาเหรอ
ฮะ
ตกตกขวาอยู่ก็ slope อยู่นะ
slope
ใช่
แต่ว่าปัญหาของแอร์คือ ไม่แน่ใจว่าข้างในท่อน้ำทิ้งนี่คือจะเป็นเมือกหรือเปล่าก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดดูท่อน้ำทิ้งตลอดแนวแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่อน้ำทิ้งนะคะ เป็นสีหุนสีฟ้า ให้มันไหลสะดวกขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ กาลักน้ำที่ใต้แอร์นะคะ ชูดออกไปทิ้ง จะได้ช่วยเรื่องนี้ให้ด้วยนะคะ นี่เราเปิดเข้าต่างที่ ชิดกับตัวคอยเย็นดูนะคะ เดี๋ยวมาดูระดับน้ำทิ้งกัน เป็นไง เหินปะ
มันเหิน
จะมี
ยังไงต้องรื้อหมด
ลูกค้าใช้วอลเปเปอร์แปะลงไปนะคะ เราจะต้องกรีดดู
นี่ไงท่อไปนี่
ไหนลองมาดูดิ
อ่ะไว้โอเค
ช่วงไหน
นี่กระดก ท่อกระดก
อ๋อ อันนี้ต้องเปลี่ยนไหม ควรเปลี่ยนนะ
เราจะไม่ใช้แล้วไง
อ๋ออันนี้คืออินซูมันขาดเฉยๆเสร็จแล้วเขาต่อด้วยสามหุนนะคะ
ใช่เราไม่ใช้ อืม
เออ นี่เหรอ เหินเพราะอะไรอ่ะ
กระดก
สายไฟ
สายไฟเนี่ย สายไฟต้องอยู่ข้างบน
อ๋อ มี มีจังหวะที่ท่อน้ำทิ้งกระดกขึ้นแล้ว งอไปเลยนะคะทำให้
ตรงนี้ตรงนี้แหละ
ทำให้มันมันเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาเสร็จแล้ว
อืม
ท่อออกเนี่ย ลอยขึ้นไปอีกนะคะ เห็นว่ามันจะไม่ มันจะไม่ชิดด้านล่าง อ่ากระดกกระดกได้กระดกขึ้นไปเลย
ใช่ จุดนี้มันจะทำให้น้ำขัง
เสร็จแล้วตัวเครื่องของเขาคือตกซ้ายด้วย ถูกไหม ตกเยอะไหม
ตกซ้าย ก็ ประมาณสองสามมิลได้
อ๋อ
เขาเรียกว่าใส่เราใส่ปั๊มใส่ปั๊มฝั่งซ้ายพอดี
อืม แค่นี้ก็คือเราไม่แน่ใจว่า <coughs> ระยะแนวเนี่ยมันกระดกที่ ที่ตำแหน่งไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะคะ นี่คือด้านหลังที่ท่อทะลุออกมา ที่เส้นนี้นะคะ เส้นล่างเนี่ย เราจะต้องรื้อดูทั้งหมดนะคะว่ามันกระดก ช่วงไหนหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวเอาระดับมาวัดดูนะคะว่า slope ซ้ายไหม ท่อก็ ไกลพอสมควรนะคะ จริงถ้าเราทำระดับดีๆมันก็น่าจะ อยู่ได้นานกว่านี้นะคะ แต่ว่าแอร์น้ำหยดภายในสามเดือนหลังจากล้างนะคะ เอ๊ะมันก็ไม่ได้ไกลมากหรอ
อืม เราเดินใหม่
ใช่ไหม อาจจะมีเรื่องของ การที่ท่อน้ำทิ้งเป็นเมือกนะคะ อุดตัน เราจะต้องเปลี่ยนทิ้งไปเลยนะคะ เปลี่ยนท่อน้ำทิ้งใหม่ไปเลย
ตรงข้อขาออกนะ มัน มันสูง
อ๋อ เขา เขาใช้ตัวข้องอต่อใช่ป่ะ
อืมข้อขาต่อมันสูง
อืม ระดับของ ข้องอที่เข้าไปก็
แก้
สูงนิดนึงนะคะ อืม เดี๋ยวนะเปิ้ลจะให้ดู
ว่าอาจจะต้องกระท่อมทิ้งไว้ข้างบนนะ
นี่ นี่ชัดเจนเลย นี่
ใช่ไหม
นี่ชัดเจนเลย
กระดกนะ
อ่ะ
อ๋ออยู่ข้างบนนี่ไง
มันอยู่ด้านบนเลย
เออเนี่ย
สมมติว่าอันนี้ซ้ายเสร็จ อันนี้ด้านบน อันนี้แนวนี้ แนวนี้คืออยู่ล่าง
เออ
คือจะมีการเหินของ ท่อน้ำทิ้งเป็นระยะระยะคือ ทำให้น้ำขังที่แอร์แทนนะคะ น้ำไม่ไปอะน้ำย้อนเข้าแอร์ เดี๋ยวลองเปิดตรงนี้ดิ อันนี้เราเปิดดูอีก
วัด
เส้นหนึ่งนะคะ
ท่อท่อพาดสายไฟนะครับจริงๆสายไฟต้องอยู่ข้างบน มันจะเป็นท้องช้างสุดแนวเลย
อ๋อ
ฝั่งนู้นยิ่งหนักเลยกระดกขึ้นสูงเลย
สรุปต้องจัดระเบียบสายไฟท่อน้ำทิ้ง
อืม
เราก็พันผ้าท่อให้ด้วยนะคะ เพราะว่า
ใช่
มีการพันไม่ตลอดแนว พันบ้างไม่พันบ้าง อาจจะพันเฉพาะรอยต่อของอินซูเท่านั้น อันนี้แยกฉนวนเหรอ
อันนี้รวมฉนวนรวมเนี่ย
อืม แต่มันไม่หยดตรงนี้เนาะ
อ่ะ เราที่ตัดมาตัด
ลองก็พันพันผ้าแล้ว
พันผ้าเก็บให้หน่อยตัด
นี่ไง อันนี้มาแยก
อืม
จะมีทั้งแยกแล้วก็ไม่แยกอินซูนะคะ คือระยะท่อไกลอะช่างเขาต้องต่อท่อเพิ่ม
ดูกันนะครับว่ามีน้ำค้างไหม นั่นไง น้ำไม่ไปอ่ะ
น้ำ น้ำอยู่ตรงนี้
ใช่
น้ำอยู่ตรงเส้นที่ตก ที่กระดกขึ้น
เป็นเป็น เป็นวุ้นฮะ
อืม
มันขังอะน้ำเย็นขังแล้วเป็นวุ้น
มันก็จะมีเรื่องของ ท่อที่มันต้องใส่สี่หุ่นด้วยนะเนี่ย
อืม
คือระยะไกลก็ควรใช้ท่อใหญ่ไปเลย
ที่เพิ่งเอา
เพราะว่า น้ำมันจะได้ไหลสะดวกเนาะ
เป็นคลินิกด้วย
อืมคือเป็นเป็นแอร์ที่ใช้งาน นานนะคะ ใช้งานเยอะ โอกาสที่น้ำหยดก็จะมีสูงนะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นเมือก เป็นเมือกขังที่น้ำทิ้งเลย
ขี้เกียจ
เคสนี้ก็จะเป็นงาน สองงานนะคะ ก็คือ น่าจะมีพวกที่สาม คือเปลี่ยนท่อน้ำทิ้งนะคะ พันผ้าอินซูที่ท่อแอร์
เก็บเก็บใหม่ทั้งหมดเลย
จัดระดับสายไฟใหม่ แล้วก็ใส่กาลักน้ำ
ใช่
เพราะเรารื้อแล้วก็คือจบไปเลย ม้วนเดียว
เดี๋ยว
ไม่งั้นนะ
เดี๋ยวตันอีก
ใช่ ต้อง ต้องมาทำกันใหม่ ถ้าเราไม่เปลี่ยนท่อน้ำทิ้งนี่มีโอกาสได้กลับมาแก้ใหม่นะคะ เราจะตัดดู
สาม สามเดือนหยดฮะเป็น
แต่ละท่อนออกนะคะ
เป็นเป็นวุ้นเนี่ย
รู้อยู่แล้ว อันนี้มันด้านในก็จะเป็นเยอะหน่อย
เป็นวุ้น ก็พยายามแก้เนี่ยเอา เทปมารัดขึ้นนะก็ยังเป็น
นี่นะคะ สาหัสเลยนะคะ น้ำที่ไหลออกมาพร้อมเมือกนะคะ ก็ <laughs> เพิ่งจะสังเกตเห็นนะคะ ช่างก็ ทำไปได้นะคะ เอา ลวด มามัดรวมกับท่อน้ำทิ้งแล้วก็ท่อแอร์นะคะ ทำให้ตรงเนี้ยกระดกสูง เดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิบัติการ พันท่อแอร์ก่อนนะคะ จุดสำคัญเลยนะคะ ก็คือในตัว ห้องนะคะ จะต้องพัน พันผ้าใหม่ ให้ลูกค้าใหม่นะคะ ไม่ใช่พันใหม่สิพันผ้าให้เลย อันเก่าไม่มีนะคะ แล้วก็ไล่ระดับสายไฟให้อยู่บนสุดนะคะ สายไฟเราก็จะพันไปพร้อมกับผ้าพันท่อแอร์นะคะ เสร็จแล้วก็จะเห็นแต่ ท่อน้ำทิ้งสีฟ้าข้างใต้นี้นะคะ เดี๋ยวเราพันให้สุดก่อนทั้งนอกทั้งในเลยใช่ไหม แล้วค่อยมาเล่น งานท่อ
งานท่อค่อยว่ากันนะ
แล้วก็แล้วค่อยมาติดตั้งกาลักน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทางเราจะใช้ผ้าพันท่อพันผ้าให้ใหม่นะคะ พันให้ตลอดแนว จัดระเบียบสายไฟใหม่นะคะ ให้อยู่ด้านบนสุดของท่อนะคะ แล้วก็พันสายไฟลงไปในท่อแอร์นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราจะใส่ระดับ ใส่ท่อน้ำทิ้งสี่หุ่นให้ใหม่นะคะ ของเก่าจะเป็นสามหุ่นนะคะ ก็มีการตกของท่อแล้วก็ท่อกระดกขึ้นนะคะ หลายระยะเลยนะคะ ท่อเขาจะมีการกระดก พอกระดกปุ๊บ ในนี้ก็จะเป็นเมือกเป็นวุ้นนะคะ มันก็จะพัน พันให้ตลอดแนวเลยนะคะ มาจนถึงตรงตรงนี้เลย ท่อสี่หุ่นสีฟ้านะคะ ใส่ลงไปใหม่ ตอนนี้คือแอร์นะคะ รู้สึกว่าจะระดับแอร์จะตกซ้ายนิดนึงนะคะ ทำให้น้ำหยดได้ง่ายนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่กาลักน้ำใต้แอร์ซ่อนไปในแอร์ในนี้นะคะ น่าจะเป็นมุมซ้าย อันนี้ก็ช่างพันผ้าท่อให้เรียบร้อยนะคะ สายไฟจะอยู่บนสุด ด้านล่างที่เราเผื่อพื้นที่ไว้นี่คือด้านล่างจะเป็นท่อน้ำทิ้งนะคะ เพื่อทำระดับน้ำทิ้งใหม่ด้วยนะคะ ไปอย่างไวเลยค่ะ ช่างพันไวมากค่ะ ฟาสแปดเลย จะรีบไปไหนเนี่ย ตกปลาเหรอ นี่คือเราจัดระดับสายไฟกับท่อแอร์นะคะ พันไปพร้อมกับผ้าพันท่อนะคะ จัดระเบียบงานใหม่นะคะ จัดระเบียบวางครอบท่อใหม่ พื้นที่ด้านล่างนี้คือจะเป็นท่อน้ำทิ้งนะคะ เราก็ต้องไปดูด้านนอกด้วยนะคะ จนไปถึงปลายน้ำทิ้งเลยก็กำลังต่อน้ำทิ้งนะคะ ด้านนอก ในห้อง ส่วนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องครัวอีกทีนะคะ นี่เราก็เดินท่อสี่หุ่นเรียบร้อยนะคะ สู่ขั้นตอนสำคัญนะคะ ที่เราจะติดตั้ง ฮูดบล็อกปั๊ม ติดตั้งง่ายนะคะ เสียงเบาถึง สิบเก้า เดซิเบลเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกาลักน้ำหรือปั๊มน้ำทิ้งแอร์นะคะ แบบซ่อนในตัวแอร์ อยู่ข้างใต้แอร์เลยนะคะ ใส่ได้กับ เก้าพัน ถึง เก้าหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะคะ ตัวนี้เราก็เคยติดตั้งให้ลูกค้าไปสาม สามเครื่องแล้วนะคะ ใช้งานดีเงียบเบานะคะ แล้วก็ดูดน้ำได้ดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกลอยเซ็นเซอร์ใช่ไหม
เป็นเซ็นเซอร์ระดับน้ำ
เซ็นเซอร์ระดับน้ำ อันเนี้ย มอเตอร์
ตัวนี้เป็นมอเตอร์ชุด ชุดน้ำ
ชุดออกไปทิ้ง
ใช่ครับ นี่เข้า เข้าฝั่งนี้ นี่ออกฝั่งนี้ นี่เข้านี่ออก ตัวนี้ก็จะเป็นพอระดับน้ำมันเต็มปุ๊บ ปั๊มมันก็จะดูด ดูดน้ำที่อยู่ในนี้ครับ ทิ้งไป
อืม
ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ พอน้ำเข้ามาปุ๊บ ปุ๊บ contact ทำงาน ตัวนี้ก็จะปั๊มก็ทำงานต่อ
แล้วก็จะติดตั้งไว้ที่ใต้แอร์นะคะ เราก็จะหามุมที่ใส่ได้นะคะ มาเนี่ยเราเอาอะไรยึดอ่ะน็อตอ่ะน็อตยึดอ่ะ
มันอยู่ประมาณช่วงนี้เนาะ ข้อ
ใช้แค่น็อตยึดใช่ไหม
วางตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอดูหน่อย ต้องหาหาตำแหน่งก่อน ตำแหน่งวางปั๊มก่อน วางลูกลอย ลูกลอยนี่อยู่ประมาณนี้ อืม ใช่ ลูกลอยต้องอยู่ต่ำประมาณนี้
นะคะ เราท่อน้ำทิ้งของแอร์นะคะ เราจะต่อทางซ้ายนะคะ แล้วก็ใส่ตัวตัวชุดน้ำนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ก็จะเอาใส่ไว้ข้างใต้แอร์นะ เสร็จแล้วเราค่อยจะไปวายสายนะคะ ไฟเลี้ยงแอร์นี่เราจะเริ่มทำการทดสอบการทำงานของปั๊มเดนนะคะ โดยเราจะใส่น้ำลงไปใน
เดี๋ยวจับให้
รางน้ำทิ้งเลยนะคะ เราให้มันลองชูดดู นี่เอาแล้วมาแล้วนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวพอมันเต็มพอมันเต็มลูกลอยมันก็จะชูด
นี่ นี่เสียงทำงานก็เบานะคะ สิบเก้า เดซิเบลเอง
เงียบไหม
เงียบ นี่นะคะ
นิดนิดหน่อย
นี่ ของของจริงเราก็จะใส่ลงไปในรูท่อสีฟ้าคือท่อสีหุ่นนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ เราใช้ท่อใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะทดสอบนะคะ ว่ามันทำงานได้หรือเปล่า นี่ไหลดีเลยนะคะ เทปุ๊บชุดปั๊บเลย นี่ตัวตัวมอเตอร์เนี่ยค่ะที่ที่มันดัง แล้วจะมีลูกลอยอยู่ทางซ้ายนะคะ พอน้ำมันเต็มก็มันจะชูดออกมาทิ้ง
ตัวนี้เป็นลูกลอยนะครับ ถ้าน้ำไหลขึ้นมาถึงระดับนะฮะเขาก็จะชูดดูดน้ำทิ้งนะครับโอเคครับ
ก็จะเอาสายน้ำเดนนะคะ ใส่ลงไปในท่อนะคะ
นี่ครับเดี๋ยวกะก่อน
อืมอันนี้คือมอเตอร์นะคะ ลูกลอยจะอยู่ช่วงนี้ แล้วก็ใส่คานรับของตัวเครื่องนะคะ เพื่อจะฝากมันไว้นะคะ ใต้แอร์แบบนี้ นี่ก็กันตกอ่ะ น่าจะจบด้วยดีนะคะ เคสนี้เพราะว่าเป็นปัญหาเรื้อรังมานานนะคะ เรื่องของแอร์หยด น้ำหยดที่ตัวเครื่องแอร์นะคะ
อืม
เนี่ย
ชุดทิ้งใกล้ๆเลยเออนี่
ใช่
จบเลย
นี่จะเป็นส่วนของท่อน้ำทิ้งตัวนอกบ้านนะคะ เราเดินท่อสี่หุ่นนะคะ ออกมา เดินใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะไปโผล่ตรงนู้นแล้วปิดรูเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นงานท่อน้ำทิ้งนอกบ้าน ท่อเดิมนอกบ้านก็จะเป็นสามหุ่นเทานี่ก็อันเก่าของเขานะ เราใส่ท่อใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ